สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Queen of Love Tarot นะคะ วันนี้เรามาเปิดพลังงาน เช็คพลังงานหน้าไพ่กัน ดูซิว่าพลังงานวันนี้คนที่ดึงดูดเข้ามาเจอในคลิปนี้ มีพลังงานอะไรกำลังจะสื่อสารมาที่คุณนะคะ วันนี้ ดูซิว่าจะเป็นพลังงาน เป็นไปในทิศทางไหนนะคะ แล้วแต่พลังงานหน้าไพ่เลยนะ พลังงานอยากจะสื่อสารอะไร ครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะสื่ออะไรผ่านมาที่ไพ่สำรับนี้ หรือว่ามีพลังงานของใคร พยายามที่จะสื่อสารมา เราอ่านไปตามหน้าไพ่เลยเนาะ เราไม่ได้มีหัวข้ออะไรนะคะ มาดูซิว่าพลังงานในวันนี้ คนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้พลังงานของพวกคุณเป็นยังไง มีใครพลังงานอะไรอยากจะสื่อสารมาที่คุณไหม ดูซิว่าพลังงานของคุณวันนี้ ตอนนี้คุณวุ่นวายใจไหมคะ คุณได้ทะเลาะมีปัญหาอะไรกับใครไหม ตอนนี้มีเรื่องให้คุณไม่สบายใจวุ่นวายใจสับสน มีคนหลายๆคนกำลังเป็นปัญหาอยู่ตอนนี้ไหมคะ พลังงานค่อนข้างที่จะเป็นดูเป็นปัญหา แต่ยังไงก็ตามคนอย่างคุณน่ะ คนแบบคุณน่ะ ต่อให้มันจะมีเรื่องมีปัญหาคนรอบข้างรู้สึกว่าจะดูเป็นปัญหาขัดแย้งอะไรกับคุณก็ตาม ไม่แคร์ค่ะ ไม่ได้แคร์ เพราะคุณเป็นคนที่รู้สึกว่ามีความมั่นใจในตัวเอง พอตัวว่างั้น ต่อให้คนรอบข้างจะดูขัดแย้งจะอะไรก็ตาม คุณรู้สึกว่าตัวของคุณน่ะไม่รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยจะได้พึ่งพาใครซะด้วยสิ ไม่ได้แคร์ พลังงานของคุณนะคะ เป็นคนที่เก่ง อะไรก็ตามพลังงานน่ะ ก่อนหน้านั้นถ้าคุณมีปัญหาขัดแย้งอะไรกับใคร no สน no care ค่ะ ไม่ได้แคร์ ไม่ได้ไปขอใครกิน แล้วการที่จะเข้าถึงตัวคุณตอนนี้ คุณรู้สึกว่ามีกำแพงที่สูงมาก save ตัวเองค่ะ พวกที่ชอบเป็นปัญหาช่วยออกไปไกลๆ ย้ายตัวออกไปไกลๆ อย่ามาใกล้คุณ คุณรู้สึกว่าคุณไม่ชอบการมีปัญหา เพราะฉะนั้นพลังงานของคุณตอนนี้ feel อารมณ์เป็นคนโสด ถึงแม้ว่าจะมีแฟนก็จะมีอารมณ์ความเป็นโสดอยู่ตรงนั้น มีก็เหมือนไม่มีอ่ะ เพราะคุณเป็นคนที่เก่งนะคะ แล้วก็คุณผ่านอะไรมาเยอะ บอกได้เลยว่าอย่ามาพยายามสร้างประเด็นอะไรกับคุณ ถ้าเรื่องคนรักก็คือมีก็เหมือนไม่มี เพราะฉะนั้นตัวของคุณไม่ได้ซีเรียส อย่ามาเป็นปัญหาหรือเป็นประเด็นอะไรกับคุณ แล้วการที่จะเข้าถึงตัวคุณยาก คุณมีขอบเขตนะคะ ตัวของคุณเองตอนนี้นิ่ง แล้วก็เลือกที่จะไป ลงทุน การทำมาหากิน การลงทุนการทำงาน คุณเป็นคนที่หมุนเงินนะคะ ช่วงนี้เวลานี้เป็นคนที่มีรายจ่ายเยอะเข้ามาออกไปแต่คุณสามารถจัดการควบคุมได้ คุณเป็นคนที่เก่งอะค่ะ ต่อให้มันจะมีปัญหาอะไรเข้ามา คุณสามารถประคับประคองจัดการได้ หมุนเงินค่ะ ถ้าเป็นช่วงนี้แต่คุณไม่ได้ลำบากนะคำว่าหมุนเงินของคุณระดับเนี้ย คุณไม่ได้ลำบากแต่รายจ่ายเยอะให้ระวังด้วยนะคะ พลังงาน บอกได้เลยว่าใครก็ตามก่อนหน้านี้ถ้ามีปัญหากับคุณ อยากเข้าหาคุณนะ คนพวกนี้อยากเข้าหาคุณนะคะ การใช้ชีวิตของคุณน่ะ คุณอยู่พึ่งพาตัวเอง หากินเขาเรียกว่ายืนด้วยลำแข้งของตัวเองอย่าง 100% เพราะฉะนั้นคุณไม่ได้แคร์กับอะไรมากมายเท่าไหร่นัก ถ้าใช่นะคะ ถ้าพลังงานคุณรู้สึกว่าโอ้ไม่ใช่เลย พึ่งพาไม่ได้พึ่งพาตัวเองอ่ะเหมือนเกาะ <laughs> เหมือนเกาะสามีรับประทานก็ ไม่น่าจะใช่คลิปคุณนะ ถ้าคุณแบบเนี้ยแต่คลิปนี้คุณเป็นคนที่เก่งนะคะ เป็นคนที่มีแฟนก็เหมือนไม่มีอ่ะ ส่วนมากมันสื่อถึงพลังงานคนโสดเนาะ ถ้าคุณไม่โสดก็หมายถึง ทำตัวเหมือนโสดอะถึงมีแฟนมันเหมือนไม่ได้เติมเต็มกันอะ ผู้อ่านสัมผัสได้ว่า ถ้าก่อนหน้านั้นนะคะ คุณทะเลาะกับใครมีปัญหากับใครไม่ว่าจะคนรัก ถ้าคุณนิ่งใส่เขาตอนนี้เวลานี้ หรือคนรอบข้างก็ตาม ถ้าตอนนี้คุณกำลังขัดแย้งกับใคร มีปัญหากับใคร คนคนนั้นรู้สึกเสียใจนะคะ รู้สึกเสียใจที่เขาไม่น่าเลย ไม่น่าจะมีเรื่องกับคุณเลย เพราะอะไร คุณไม่แคร์ค่ะ คุณไม่ได้แคร์เลย เรื่องที่เกิดขึ้น คุณพยายามเอาตัวเหมือน balance อารมณ์ตัวเองอยู่ในที่ของคุณน่ะ คุณเลือกที่จะนิ่งอ่ะ คนคนนี้รู้สึกผิด รู้สึกเสียใจ รู้สึกเศร้าใจ อารมณ์ของเขาตอนนี้เชื่อได้เลยว่า ถ้ามีปัญหากับคุณตอนนี้ เขาเหงามาก โดดเดี่ยว ตรงข้ามกับคุณเลยนะ คุณรู้สึกว่า no สน no care แล้วคุณสามารถเติมเต็มตัวเองได้ เข้มแข็ง balance ชีวิตตัวเองได้ประคับประคองชีวิตตัวเองได้ ต่อให้มันจะมีปัญหายุ่งเหยิง คุณเอาอยู่ หรือถ้าก่อนหน้านั้นนะคะ คุณรู้สึกว่าที่คุณเป็นแบบนี้ในวันนี้ได้ เพราะว่าคุณผ่านการ เสียใจ ถูกทอดทิ้ง ถูกปล่อยปละละเลย ถ้ามีคนรักก็คือ มันไม่ได้มีเวลาให้เราเลย มีก็เหมือนไม่มี เพราะฉะนั้นไม่รู้จะมีไปเพื่ออะไร เททิ้งแม่งเลย หาเรื่อง ทิ้งมันเลย อะไรอย่างเงี้ย ถ้าจะมีแบบนั้นน่ะ คุณรู้สึกว่า คุณไม่ได้อ่อนแอขนาดนั้นน่ะ คุณมีศักยภาพในตัวเองอะ ถ้าจะมีความรักมีเหมือนไม่มีแบบนั้นเนี่ย สู้อยู่คนเดียวดีกว่าไหม เทแม่งทิ้งเลย อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นพลังงานหน้าไพ่ของคุณนะคะ ก่อนที่คุณจะมีวันนี้ได้ความเข้มแข็งการไม่แคร์ไม่สนใจได้ คุณก็ต้องถูก เขาเรียกว่าคุณก็ต้องถูกไร้ด้อยค่ามาแล้วก่อนนั้น ไม่ว่าคนรอบข้าง ไม่ว่าคนรักคุณก็เหมือนกัน ปล่อยปละละเลยความรู้สึกคุณ ตอนนี้เขาลำบากนะคะ ถ้าใครคนนั้นที่พยายามอยากจะเข้าหาคุณตอนนี้เขารู้สึกผิด เขารู้สึกโดดเดี่ยว เขารู้สึกเหงา แล้วเขาไม่มีเงินด้วยนะ ไพ่ใบนี้หมายถึงไพ่ที่ชักหน้าไม่ถึงหลังคนขอทานนะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานหน้าไพ่เนี้ย คนคนนี้การที่ไม่มีคุณน่ะ เขาลำบาก ไม่รู้ละใครงานเนี้ย อาจจะเป็นเพื่อน อาจจะเป็นคนรักคุณนั่นแหละ อาจจะเป็นคนรอบข้างอ่ะ คนที่เคยมีปัญหากับคุณน่ะ มีปัญหาเรื่องเงินด้วยนะ บางพลังงานน่ะ เพราะเราเห็นเหรียญเกิดขึ้นนะคะ เชื่อว่าคนคนนี้ ตอนนี้จิตใจของเขาอ่อนไหวมากๆเลยนะคะ เขารู้สึกว่าตัวของคุณตอนนี้นิ่งเฉยให้กับเขาแล้วคุณมีเสน่ห์มากๆ ชีวิตคุณไปโฟกัสกับการลงทุน การทำงาน ชีวิตของตัวเองเลือกที่จะนิ่ง เฉยชาให้กับเขา เขามารู้ใจตัวเองวันนี้ค่ะว่าเขารักคุณและยังต้องการคุณมากๆ ถึงแม้ว่าตอนนี้คุณอาจจะเมินใส่ก็ตามนะคะ พลังงานรู้สึกว่าเขารู้ใจเขาแล้วในวันนี้ เพราะอะไร ในวันนี้เขาลำบากไงคะ วันนี้ในวันที่ไม่มีคุณ ในวันที่คุณไม่สนใจ ในวันที่คุณอยู่ได้แล้ว คนพวกเนี้ย หรือคนรอบข้างคุณรู้สึกว่าอยากเข้าหา อยากเป็นมิตรอ่ะ แต่ถ้าคนรักก็คือ การไม่มีคุณมันเป็นอย่างนี้นี่เอง สำนึกสำเนียกว่างั้น จะยังไงก็ตามนะคะ ชีวิตของคุณไปข้างหน้า เลือกที่จะปิดกั้นกับทุกสิ่งอย่าง คนรัก ก็คือประมาณว่า ไม่ต้องอ่ะ ตอนนี้ไม่อยากรับฟังอะไร ชีวิตของคุณ ต้องการอยู่ในจุดที่มันสงบ อยู่ในจุดที่มันสบายใจ อยากได้เขาเรียกว่าคุณน่ะ ต้องการเจอคนดีๆ คนที่จริงใจ คนที่พร้อมที่จะทุ่มเทและจริงใจกับคุณเท่านั้น ตัวของคุณเองนะคะ ตอนนี้เลือกที่จะอยู่กับตัวเอง อยู่ในพื้นที่ของคุณ บางคนไหว้พระสวดมนต์ ไปมุ่งมั่นในหน้าที่การงาน แล้วก็เลือกที่จะอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง เรารู้สึกว่าตัวของคุณเป็นคนที่ขยัน เพราะคุณเป็นคนเก่งค่ะ เป็นคนที่เก่งในเรื่องการทำงาน จะยังไงก็ตาม ผู้อ่านมีความรู้สึกว่าคุณน่ะ อยู่ในจุดที่คุณสบายใจไปเหนื่อยกับหน้าที่การงานดีกว่าที่จะมาเหนื่อยกับคนรอบข้าง การที่คุณไปพัฒนาจิตใจ ไปพัฒนาชีวิตการงานของคุณมันยังมีโอกาสที่จะเจริญเติบโต แต่กับเรื่องความรักไม่อยากจะพูดถึง นะคะ ถ้า บางคนถ้าเขามีเจ้าของอยู่แล้ว ถ้าเขามีครอบครัวอยู่แล้ว เขาก็เหมือนกักคุณไว้ในชีวิต ปล่อยปละละเลยไม่ support ไม่ดูแล เพราะฉะนั้นถ้าจะมีแบบนั้นคุณก็ไม่เอาบางพลังงานนะคะ มันสื่อได้แบบนั้น ถ้าเขาไม่โสด เหมือนกับเขาพยายามที่จะกักเราเอาไว้ แต่การที่จะไปต่อข้างหน้ามันไม่เห็นความ การเติมเต็มการดูแลอะไรตรงนั้นเลย มาสำนึกได้ในวันที่คุณไม่สนใจแล้วนะคะ คุณเลือกที่จะอยู่กับตัวเอง อยู่ในจุดที่คุณสงบและก็สบายใจ ตัวของคุณตอนนี้รักตัวเองขั้นสุดนะคะ แล้วก็เลือกที่จะมีกำแพง ไม่อยากจะสนใจใครทั้งนั้นต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างใช้ชีวิตไป ขอดูแลตัวเองรักตัวเอง support ความรู้สึกตัวเอง พลังงานนะคะ ระวังจะมีน้ำมีนวลเยอะเกินไปนะ ระวังน้ำหนักขึ้นนะคะ การที่รักตัวเองมากจนเกินไปเดี๋ยวกินไม่บรรยะบรรยังเนาะ เพราะว่าคุณอยู่คนเดียวแล้วคุณก็มีความสุขดีอ่ะ เพราะฉะนั้นระวังในเรื่องน้ำหนักนิดนึง แต่ว่าคุณน่ะเป็นคนที่ ดูแลตัวเองเป็นค่ะ ไม่ว่าจะความรู้สึกไม่ว่าคุณเป็นคนที่ขยันนะคะ แล้วเป็นคนที่จิตใจที่ดี ให้ใจใครก็เหมือนกับเป็นผู้ให้ เป็นคนที่เป็นร่มโพล่มไทรของคนรอบข้างในกับเพื่อนกับคนในครอบครัวกับถ้ารักใครแล้วก็คุณทุ่มเทใจ แต่ว่าอย่าให้หมดรักนะ ถ้าหมดรักแล้วมึงก็ไม่ได้อะไร จากคุณน่ะ ความรู้สึกอะไรดีๆ คุณไม่ต้องการให้แล้วอ่ะ ตอนนี้คุณเลือกที่จะปฏิเสธนะคะ เลือกที่จะเมิน คุณเป็นคนที่ช่างเลือก เลือกมาก แล้วก็ พวกไม่ได้สนใจใครเท่าไหร่อ่ะ ตอนนี้ชีวิตของคุณน่ะ การอยู่กับตัวเองรู้สึกว่าตอนนี้คุณสบายใจมากกว่า การดูแลตัวเอง อยากไปไหนไป มูฟไปข้างหน้าอย่างไม่อยากจะหันกลับมามอง คุณรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจก่อนหน้านั้น คุณเลยรู้สึกว่าความรักต่อให้จะรักแค่ไหนคุณก็ ไม่อยากจะอะไรแล้ว คุณรู้สึกว่าคุณเป็นผู้ให้มาโดยตลอด แต่ตอนนี้คุณรู้สึกว่าต่อให้ คุณจะยังมีใจ ที่รักและก็ให้อภัยอยู่ ถ้าเขามาขอโทษขอโอกาสคุณก็ยังไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรนะ คุณก็ยังรู้สึกว่า ยังมีใจอยู่แต่ถามว่าจะเลือกที่จะให้ไปต่อไหม คุณรู้สึกว่า คุณน้อยใจอ่ะ คุณรู้สึกผิดหวัง ถึงแม้จะให้โอกาสก็แค่นั้นน่ะ มัน ถึงแม้ว่าคุณจะยังรักอยู่ ยังอยากให้โอกาสอยู่ มันก็ มองแล้วมัน คงเป็นไปได้ยาก มันน่าเบื่อนะคะมันเป็นไปได้ยาก แต่ต้องยอมรับนะว่าถ้าคุณมีปัญหากับคนรักตอนนี้ถ้าคุณไม่คุยกับเขา เหมือนเขาอยากกลับมาหาคุณมากเลย แต่เขาทำอะไรไม่ได้ เพราะคุณไม่คุย เขาคิดถึงคุณนะคะ ตอนนี้เวลานี้คนคนนี้คิดถึงคุณนะ คิดถึงมากๆ ถ้ายิ่งเป็นความรักเป็นรักซ้อนนะตอนนี้เวลานี้ มันอาจจะเป็นเรื่องนี้ค่ะ ที่ทำให้อารมณ์คุณอ่อนไหวหวั่นไหว คนคนนี้คิดถึงคุณมาก เขารู้สึกเจ็บปวดในวันที่คุณนิ่งใส่เขา ก่อนหน้านั้นคุณน่าจะใจดีกับเขา แล้วคุณเลือกที่จะหันหลังนะคะ เลือกที่จะหันหลังให้กับคนที่ทำร้ายความรู้สึกคุณ คุณรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ ไม่ว่าใครก็ตามนะคะ ไม่ว่าเพื่อนคนรอบข้างคนในครอบครัวตอนนี้ หรือแม้แต่คนรัก คุณรู้สึกว่า คุณไม่อยากจะสนใจอะไรใครแล้ว คุณอยากจะหันหลังเดินหนีไปไกลๆค่ะ ไม่อยากจะอยู่ในจุดที่มัน อึนๆ อยู่ในจุดที่มันเจ็บ อยู่ในจุดที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องแบกรับอารมณ์ คุณรู้สึกกังวล คุณรู้สึกไม่สบายใจ อารมณ์คุณอ่อนไหวเซนซิทีฟมากๆ ถ้าเรื่องความรักเนี่ย รู้สึกว่า คนโสดก็ไม่ค่อยจะมาจีบคุณนะ แต่ถ้าพอมีเป็นคนที่มีเจ้าของปุ๊บนี่โอ้โห จะดึงดูดกับคุณเหลือเกิน พลังงานหน้าไพ่ของคุณนะคะ คุณเลยรู้สึกว่าคุณไม่อยากจะสนใจใครแล้ว ต่อให้คนรักจะมาง้อ คุณ ก็รู้สึกว่าถึงง้อไปอ่ะ สุดท้ายยังไงมันก็จบอยู่ดี สุดท้ายยังไงคุณก็รู้สึกว่ามันหาความชัดเจนไม่ได้ สุดท้ายแล้วมันก็ทำให้คุณรู้สึกว่า มันไม่เห็นแสงสว่างกับความสัมพันธ์นี้ ยังไงคุณก็ต้องได้หันหลังอยู่ดีนะคะ ถึงแม้ว่าจะยังคิดถึงยังไงก็ตาม คุณเลือกที่จะหันหลังดีกว่า ต้องบอกนะคะว่ามีคนคิดถึงคุณมากๆด้วยนะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ มีแต่คนอยากเข้าหา บอกได้เลยว่าตอนนี้ ความนิ่งของคุณทำให้คนคนหนึ่งเครียด เขารู้สึกว่าตอนนี้ ตัวคุณน่ะอยู่ในจุดที่นิ่ง แล้วก็ เขาก็รู้ค่ะว่าคุณตอนนี้เลือกที่จะหันหลังไม่ได้สนใจกับอะไร แต่เขาอยากเข้าหานะ มีคนอยากมาเปย์คุณด้วยนะ ถ้าก่อนหน้านั้นไม่ได้สนใจคุณวันนี้อยากจะสนใจว่างั้น อยากเริ่มต้นใหม่ เพราะคุณน่าจะเป็นคนที่มีความโดดเด่นมากๆ บางคนเนี่ยมีชื่อเสียงในสื่อออนไลน์ด้วยนะคะ บอกได้เลยตอนนี้ความโดดเด่นในตัวคุณ คุณน่ารักมาก ตอนนี้ เป็นคนที่มีออร่าในตัวเองถ้าก่อนนั้นเขาปล่อยปละละเลยวันนี้อยากเริ่มต้นมี passion กับคุณมากๆ ในวันที่คุณ strong เข้มแข็ง แล้วคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ค่ะ รักค่ะ คนเก่าๆของคุณนี่แหละ คนที่มีปัญหากันนี่แหละ ตอนนี้อยากจะมาเปย์คุณ นะคะ ถ้าเอาเงินคือคุณไปอยากจะมา เอาเงินคืนคุณน่ะ ในวันที่คุณเข้มแข็ง ในวันที่ตอนนี้คุณอยู่ได้ คุณมีเสน่ห์มากๆค่ะ เนี่ย คนคนนี้นะคะ อยากกลับมาดูแลคุณนะ ตอนนี้ถึงคุณจะนิ่ง ถึงคุณจะไม่ได้สนใจเขา มันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่เขา ทรมานใจมากค่ะ เขาอึดอัดใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ถ้าเขามีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ เขาก็ยังไงเขาก็คือเขายังรอคอยที่จะมีคุณน่ะ คนคนนี้ ทั้งๆที่เขาก็รู้นะว่ามันไม่ถูกต้อง ที่คุณจบที่คุณเลิกไปก็เพราะ อาจจะครอบครัวมีอิทธิพลกับเขา เขาก็ไม่สามารถให้สิ่งที่คุณต้องการได้ เพราะฉะนั้นพลังงานหน้าไพ่ของคุณนะคะ มันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ มีคนอยากมาเคลียร์กับคุณนะ มีคนเห็นคุณค่าในตัวคุณ อยากมาเปย์คุณ แต่ว่าตัวคุณน่ะรู้สึกว่ามันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่คุณไปสำเร็จในหน้าที่การเงินการงาน บางคนซื้อรถ บางคนซื้อบ้าน บางคนซื้อที่ดินนะคะ พลังงานของคุณน่ะ คุณไปโฟกัสกับความมั่นคงในชีวิตของคุณมากกว่า ต่อคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์น่ะ ถ้ากลับไปยังไงคุณก็ต่อให้เขาจะบอกว่ารักคุณมากแค่ไหน คุณมองว่าการที่คุณจัดการชีวิตของตัวเอง การที่คุณสร้างตัวเองมันจะมั่นคงกว่า คุณไปโฟกัสในหน้าที่นะคะ คุณไปเริ่มต้นใหม่กับตัวเอง แล้วก็ บอกได้เลย ชีวิตของคุณการเริ่มต้นใหม่มีแต่คนรักมีแต่คนเอ็นดูคุณนะ ถ้าคุณทำงานอย่างเงี้ยลูกค้าก็รู้สึกว่าจะ support จะเอ็นดูคุณน่ะ คุณเป็นคนที่น่ารักมีเสน่ห์ เห็นถึงความสำเร็จในตัวคุณในการเริ่มต้นใหม่ คุณหันหลังให้กับทุกสิ่งอย่างค่ะ พร้อมพังอดีตที่ผ่านมาไม่ว่าใครก็ตาม คุณขออยู่ในโลกของคุณอยู่กับการงานการเงินความสำเร็จที่คุณมีความมั่นคง คุณรู้สึกว่าพอใจในสิ่งที่คุณมีตอนนี้ ถ้าคนที่จะเข้ามาต้องเข้ามาเติมเต็มคุณ สร้างความมั่นคง มีคอมมิตเมนต์ เขาเรียกว่าเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน แต่ถ้ามีแล้วไม่ใช่ คุณอยู่ในโลกของคุณดีกว่า คุณมีความสุขดี ประสบความสำเร็จ แล้วคุณเลือกที่จะพังทุกสิ่งอย่างแล้วหันหลัง มูฟไปข้างหน้าอย่างเดียว พลังงานของคุณ บอกได้เลยนะคะ อะไรก็ตาม ที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรของคุณ คุณรู้แล้วค่ะว่าชีวิตของคุณจะเลือกไปในเส้นทางไหน การที่คุณมูฟออกไป ผู้อ่านสัมผัสได้ว่าคุณมีตัวเลือกเยอะมาก มีแต่คนอยากเข้าหา คุณเป็นคนที่ชี้นิ้วเลยค่ะว่าคุณจะเลือกแบบไหน ยังไง คุณไม่ยอมเป็นตัวเลือกของใคร พลังงานของคุณตอนนี้คุณ มีทางเลือกใหม่ๆเข้ามา โปรเจกต์อะไรใหม่ๆเข้ามา ไม่ว่าจะเรื่องความรัก ไม่ว่าจะ อะไรก็ตามตอนนี้ความไม่ชัดเจน อะไรที่มันไม่ชัดเจนคุณตัดทิ้ง อะไรที่เพ้อเจ้อเพ้อฝันคุณตัดทิ้ง คุณมองไปที่อนาคตข้างหน้าอย่างสบายใจ ชีวิตของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เงินค่ะ เงินแน่นอนค่ะ การเปลี่ยนแปลงคือรวย รวย ไม่ว่าคุณจะลงทุนอะไรนะคะ หมากผลที่คุณจะได้รับ มันพุ่งมาที่คุณแล้วนะคะ หมากผลที่คุณวางเอาไว้ วางหมาก วางหว่านพืช การเขาเรียกว่าลงทุนผลประโยชน์อะไร มันจะมีการพุ่งเข้ามา การติดต่อสื่อสารในเรื่องการเงิน สิ่งที่คุณรอคอยอยู่ การเงิน ความมั่นคง จะพุ่งมาที่คุณ เห็นไหมคะ ไม่รู้จะพูดหาคำบรรยายไม่ได้เลยอะ คุณเงิน 10 เหรียญคือความมั่นคง ชีวิตของคุณมุ่งเป้าข้างหน้าพุ่งไปข้างหน้า มันเต็มไปด้วยความมั่นคงการเงิน สวยงามค่ะ เพราะฉะนั้นมันไม่แปลกเลยที่คุณจะหันหลังให้กับพลังงาน อะไรก็ตามที่มันไม่เกื้อหนุนคุณ ความรักที่รู้สึกว่า หาความชัดเจนอะไรไม่ได้ ความรักที่รู้สึกว่าคนคนนั้นเลือกที่จะกักคุณเอาไว้ ขอให้คุณออกมาจากจุดนั้นนะ ชีวิตคุณมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาเยอะมาก แล้วก็มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณ มันหมดเวลาแล้วค่ะ คนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้ ช่องนี้เวลานี้ มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะเลือกตัวเอง เดินไปข้างหน้า อย่าได้ลังเลใจค่ะ เงินมันรอคุณอยู่ข้างหน้า ความสำเร็จรอคุณอยู่ คุณอย่าได้ไปเสียใจกับความรักที่มันมีก็เหมือนไม่มี มันดูไม่มีประโยชน์ มันดูเสียเวลา เพราะฉะนั้น คุณเป็นคนที่เก่ง คุณจงมองไปข้างหน้าเลยค่ะ เลือกความมั่นคงให้กับตัวคุณเอง คุณน่ะเคยลำบากเคยผ่านอะไรมาแล้ว แล้วคุณเป็นคนที่เก่งแล้วพึ่งพาตัวเอง เพราะฉะนั้นเงินรอคุณอยู่ค่ะ เราขอปิดคลิปนี้กับใบนี้นะคะ การที่เรามั่นคงกับชีวิตเราเองอ่ะ มันเป็นอะไรที่มันดีต่อใจมากๆ ใครจะอยู่ในชีวิตคุณหรือใครจะไป มันไม่ได้มีความหมาย มันไม่ได้มีผลอะไรกับตัวคุณเลย คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ มีแต่คนแอบชื่นชมคุณในวันนี้นะ ก่อนหน้านั้นคุณจะเป็นยังไงไม่รู้ คุณจะเจอกับอุปสรรคปัญหาอะไรไม่รู้ คนรอบข้างที่คอยสร้างประเด็นปัญหาคุณวันนี้ต้องแอบมองแอบชื่นชมคุณ ต้องมองคุณอย่างตาค้างบอกได้เลย คุณเป็นคนที่เก่งค่ะ ยังไงก็ยินดีกับคนที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะ คลิปนี้เป็นของพวกคุณนะ คอมเมนต์มาค่ะ ยอมรับ เขาเรียกว่าอะไรนะ น้อมรับพลังงานนี้ไป เพราะว่ามันดีงามเหลือเกินสำหรับพวกคุณ รวยค่ะ อย่าได้แคร์